รถเทิร์นมาราคาแบ่งปันอีกแล้วนะครับสำหรับคันนี้เป็นวีโก้แชมป์ปี 2013 เครื่องยนต์ 2.5 ตัวท็อปสุดนะครับบอกเลยว่าราคานี้โคตรคุ้มนะครับเอาไปเพียง 239,000 บาทแค่นั้นเองนี่เดี๋ยวให้ดูนะว่าคันนี้เดิมแค่ไหนบอกเลยว่าใครได้ต่อจากลูกค้าไปนะคุ้มมากๆนะครับนี่นะไฟหน้าเดิมนะครับมีชุดไฟตัดหมอกแล้วก็ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานแล้วก็เป็นตัว VN Turbo ด้วยมี หูกระจกโครเมียมนะครับไฟเลี้ยวที่หูกระจกนะอ่ะตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูภายในเปิดแคปได้ 90 องศาแบบนี้ครับภายในสวยๆนะครับเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมแอร์แบ็กคู่หน้าพวงมาลัยมีมัลติฟังก์ชันกระจกไฟฟ้าทั้งคันและที่สำคัญคันนี้ได้เป็นจอ Android สามารถเล่น YouTube ได้ด้วย เผื่อใครหารุ่นนี้อยู่นะถ้าจะผ่อนนะครับก็เอาไปผ่อนเพียงเดือนละ 5,000 บาท 72 งวดนะครับอ่ะดูด้านท้ายนะนี่เลยครับกันชนท้ายนะครับตัว G ก็คือตัวท็อปสุดนะครับบอกเลยว่าคันนี้นะนี่ลูกค้าไปแต่งมานะใครได้ต่อจากลูกค้าไปนะคันนี้นะผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องนะครับนะครับเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องนะ ตัวนี้เป็นตัว VN Turbo 144 แรงม้านะครับเครื่องยนต์ 2,500 cc ดีเซลคันหน้าสวยๆครับระบบเบรก ABS ฝากระโปรงทุกอย่างเดิมหมดแผ่นเพจเดิมๆนะอ่ะใครกำลังมองหา วีโก้แชมป์อยู่นะครับเปิดราคาแค่ 239,000 บาทนะครับสายด่วนโทร 0812386699 ครับ